เทสช่วงล่างกันนะครับ
เนี่ย
เนี่ยกึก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 
เนี่ยเรามองไปตรงนี้ครับ
อ่ะ
ใช่ไหม
เนี่ยเปลี่ยนแค่นี้ก็หายแล้วยางผ่ากันโคลงเนี่ยเสียงก๊อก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 เนี่ย เจ้าของดูเองเลย <laughs> ใช่ไหมเห็นป่ะ เห็นชัดเจนป่ะ
สุดยอดเลยพี่
อืม
ดู
<laughs>
ด้านข้างยิ่งชัดเลยครับ
อืม นั่นแหละมันก็ดึกก็ดึกก็ดึกอยู่อืมไม่ต้องมาเดาเปลี่ยนเยอะแยะ เปลี่ยนแค่บางอย่างก็หายแล้ว รู้เรื่องนะครับเทสช่วงล่างหนองจอกครับ ให้เจ้าของดูเองเลยครับอะไรเสียหาย ดังตรงไหน เขาบอกว่าไปไปทำช่วงล่างมาหมดไปหมื่นกว่าบาทแล้วนะยังไม่หายนะครับ มาที่เรารู้เรื่องนะครับ นะเสียงกึกกักกึกกักกึกกักเห็นไหม นะ อ่าเจ้าของดูเอาเลยดังอะไร รู้เรื่อง
อย่างนี้ไม่ต้องเดาอาการ